ไลฟ์สามวัน คือซัดกันเลย
ผมว่าผมแพ้
นั่นมาถึงเองเองนำละ
อุ้ยไปอยู่ห้องข้างแทนได้ไหมจบแล้วพี่พลอยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อุ้ย สวัสดีครับทุกคน แล้วถ้าเกิดพี่ปิดเสียงแฟนต้าปิดไง
พี่จะปิดเสียงผมทำไมล่ะ
ไม่สวัสดีครับผมเพิ่งไลฟ์วันนี้วันที่สามนะครับผม สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นคนที่คนที่เต้นกับผมในทุกๆวันนะครับผมก็ฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์น้องไนท์เอ้ยแฟนต้านี่ใครเข้ามาหลวงพี่
support ด้วย ใครอ่ะ เฮ้ยเชื่อมจิตบวชบวชจริงปะเนี่ย
บวชจริง
ไม่บวชตอนไหนอ่ะ
โอ้โหถามพี่ตูนดิสวัสดีครับผมแบดดี้ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงที่หนึ่งที่สองที่สามห้องผมหมดเลยนี่หว่า
อะไร อะไร
ผมผมมา พี เค กับพี่คิดถูกคิดผิดเนี่ย มา พีเค
ไม่เราก็
พี่คิดถูกคิดผิดเนี่ย
เอา
ก็พี่แบดหล่อผมจะไปสู้ได้ยังไงพี่พี่โอมโยนนวมเลยเหรอครับ
เขาเขา ไม่ ไม่เขาก็แกล้งกันไง
อืม
ผ่านไปผ่านมาก็ฝากเอ็นดูแฟนต้าด้วยนะครับเพิ่งมาไลฟ์ได้ไม่นานฝากพี่ๆทุกคนเอ็นดูผมด้วยนะครับพูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยกล้าแสดงออก
เอ้ย เห็นปะ
ว้าว
เห็นปะ
เกลียดได้ไหมเสียงตะกี้ปุ๊บ
ดูดิ
พี่เตเตไม่มีตังค์สวัสดีครับผมต้องบอกว่ามีตังค์นะฮะสวัสดีครับพี่เตเตเอ้า
สวัสดีครับ
พี่เคนี่หว่า พี่นายแม่เนี่ยผมก็พาพี่มาลองระบบเนี่ยหรือพี่อยากไปท่องโลกสี่คนไหมล่ะ
นะไปนึงนะ มีโลกสี่คนอีกเหรอ
เออมีสี่คนด้วย
ขอเป็นพวกนี้ได้ไหมโลกสี่คน
ง่ายพี่เคเคได้เลย
พี่กำลังงงๆอยู่เลยเองอยู่ดีเองพาพี่ไปท่องโลกสี่คนพี่ก็เบลอเงียบเลยอะ
เออผมพาพี่มาเปิดโลก
แฟนต้า
ผมพาพี่มาเปิดโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบพี่ไปแล้ว
สวัสดีครับน้องตะวัน
เจอกันวันนี้
อืม
พี่วันนี้ผมไปเกาะคนดังมา
สวัสดีครับน้อง ไปไปไปคุยกับใครมา
พี่เพชรที่ไหนไม่รู้เขาเชิญมา
เจด เอาเอาไปละบ๊ายบายครับหลงบ๊ายบายครับหลง
เกาะคนดังด้วยดิ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญขึ้นมารอแป๊บ
เอาเอาเอาเอ้ยขอบคุณมากครับผม
ทุกคนครับนี่พี่แฟนต้านะครับพี่ชายผมเอง
ฝากทักทายตะวันเจนเจนนี่ฝาก
นี่คุยเหรอรู้ได้ไง
ฝากไปติดตามได้นะครับผม
ทักทาย ครับผมอันนี้อันนี้พี่แบดดี้ครับผมกับพี่พี่เหมือนกัน
คุยกับดารามาใช่ผมไปคุยกับดารามาครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนดูเป็นร้อยใช่
จริงเหรอตะวันคนดูเป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยตะวันเป็นคนดังเหรอเนี่ย
ดังอะไรอะพี่ดังเมื่อกี้เลยเพิ่งดังเมื่อกี้เลย
เอ้าทุกคนครับผมผมผมเออเสียงไมค์ผมมีปัญหาผมอาจจะขัดสนนิดนึงแต่ว่าฝากฝากมาติดตามผมได้นะครับ
โอ
เรื่องมง้คลอะไรเรื่องมงคลเป็นความลับอะอย่าอย่าถามเลย
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้แหละพี่ชื่ออะไรครับผมพี่พี่แบดเหรอพี่ชื่อแบดปะ
ผมชื่อแฟนต้านะครับเข้ามาคุยกับผม
ใช่ครับผมพี่ชื่อแบดดี้ครับ
สวัสดีครับพี่
ได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตะวันตอบแทบไม่ทันใช่ครับเมนเมนลั่นมากตอบตอบไม่ทัน
จริงเหรอ
เลยได้เลย
พี่แบดดี้แกไลฟ์มาสามวันไง
เออสามวันก็พากูท่องโลกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอยสอนแก
อันนี้คือพี่รู้จักกันแบบว่าเป็นการส่วนตัว
ก็พี่เต